สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกุลพล Official อีกสักหนึ่งคลิปหนึ่งเบอร์หนึ่งงาน เอ้า
เอาก็ว่าที่รักจะมาแม่
ติดโอเฮ็ดโอเขาโอด่วน
เบิร์ดเขาโอรู้จักเขาโอเขาเอรู้เบิร์ด
อืม
เอาแม่สีมาอยู่ประจำมืออื่น
โอ้ เมื่อมามื้ออื่นพุ่นละสามมื้อ
เบิร์ดหู
หักหลายเนาะ
หูดีกว่าทีมงานอีก
สาม
อืม
ตกลงเป็นพ่อหักอุ๋งอิงหรือเป็นพ่อหักกุ้ง
เพราะหับกุ้ง
พอกุ้งฮัก
เออ
เออ
เบิ่งดังมันสิอยู่สิ
เอา
บ่พี่หมอนบ่พี่จิมสิอยู่สิ
ว้ายงอก
เด็กน้อยยังมุ้งผมบอกเด็กหัว
ป้ามีฮอดเห็บหมาบัดนี้
โอ้ยหัวคนเด็ดเลย
ป๊าดเต็มหนึ่งโอ้ยเห็บอันนั้นก็มี
ก็สิว่าเห็บงัวเด้อหั้นนะ
เห็บงัว
เออ
เห็บหมูก็มีแหมเห็บเป็ดก็มีเด้นี่ป๊าดเห็บเป็ดเต็มอยู่อีก
โอ้ย
เห็บห่านก็มีแม่บี้
โอ้ยไม่เบิร์ดสุเพียเพีย
อุ้ยมีฮอดเห็บขี้กันขาก
โอ้ย
มันสิไปเกาะหม้องใด
มีเลขบ่มีเลขบ่
มันสิไปเกาะหม้องใด
เห็บขี้คันขากเห็บขี้คันขากเอ้ยเอ้ยลุก
อุ้ยมันคืออันนั้นแถวคนหมาเนี่ย
ไอ้โด่บ่
คนมาบักดูแม่ที่ว่ามัน
บอกว่าบักบุญรอดมันมักกัด มันไปกัดสายอันน้ำสายอิหยังไปทั่วทีบทั่วแดน กัดสายพัดลมกัดสายน้ำอันที่กดนั่นขาดไปเลย
ให้มันกัดโลด
ตัวใดบ่บุญรอด
บักขาวบักบุญรอดบักบักทองขาวน่ะแม่
อ๋อ
ลูกบักโดนั่นมาขี้ดื้อแท้มึนคือพ่อมันก่อนพามึนบ้าดเห็บงัว
คันเขียว <laughs> มันบ่ออก
อืม
ผมมันมัน
ดึงบ่ได้ป๊าดผู้ใดเห็บขี้กันขากอุ๊ยกุ้ง
ไม่แบบ
อย่าอย่าอย่ามาใส่แม่สิบาป
บ่ได้ใช้เด้อนี่ <laughs> จ้ะ รู้แล้ว
โอ้ยไม่สิตายดอก
มันคืออิหยังนี่ข้างใน
เค้กอาหมวยเด้อเหมือนนี้หมวย
บ่ผ่า
มีชุดอามวยบ่
มีแต่สี
เออ
อะมวยนี่ค่ะ
ใช่สีแดง
ไม่ได้ตั้งใจ
เออ
ใส่
เฮ็ดอาหมูนี่ค่ะ
ใส่สีไว้ก่อน
อามูนี่ค่ะ
ไม่เอาสีเหลือง
อาหมูนี่ค่ะ
อาบูสนุกดี
บ่แม่นอาหมวยเด้
ได้
อาหมูนี่ค่ะ อาหมูนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ อาหมูเป็นใคร ไปยัง
จะเสร็จหรือยังเรามันสิมันสิหอดเวลาเขาแสดงหรือ
เสร็จยัง ไปไปไป
ว่าแล้วเพราะว่าเธอน่ะละพุ่นไปเรียนดังไฟกับพะเลียมอยู่พุ่นอะ
โอ้ย
กระทะห้างกระทะพังอยู่พุ่นอะ
ชื่อภาษาฮะ
นะ
เดี๋ยวบอกคิวว่า
เออคิดถึงเยอะ
ไปตัว
ว่าจะผับ
เธอไปเรียนน่ะ
บ่คือ
บอกกัด
มันบ่คือ
ไปหมดนี่ละ ทีมงานของเฮา
อย่าบอกว่าค่อยค่อยเฝ้านะ
แม่กุ้ง
ข้อยหนีไปนอนก่อนเด้อ
โอ้ยมาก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 กอกมอกกอกอามวยนี่ค่ะไป
Can stand up please
แม่กุ้งเขาปวดอันนี้ไหม
นั่งเฝ้าอยู่นี่ล่ะ
อิหยัง
ปวดอันนี้
เออนี่ล่ะที่ข้อยเป็นมื้อนั้นน่ะ
จีบอกว่าเดี๋ยวพี่จีเสียสละเผาบ้าน
นั่งเฝ้าบ้าน
ไม่ได้
นี่หยังนี่
พี่จีจะเฝ้าบ้าน
อีหยังล่ะลูก
อหย่างเนาะ
เป็นเซนต์คอร์
อยากเป็นซันตาคลอส
หาหนอนมาใส่
มาแม่นคริสต์มาส
หาหนอนมาใส่ให้นั่ง
มันตรุษจีนค่ะลูกวันคริสต์มาส
มากอกสุก
สุกอยู่ไสมันแฮมแดดตัวนี้
แอบเด
แม่บีมากอกสุก
แอบเด
สุกแล้ว
กินได้ดิจ้ะ
สุกแบบแข็งไปเลย
ตำส้มส้มตำเจ้ะ
แม่
บ่มะกอกกินกับแจ่วไหม
แม่แม่แม่
เสร็จแล้ว
ช็อกโกแลต
ทั้งแท่งเลยเหรอ
ช็อกโกแลต คิดว่าใช่นะ
ใช่
จากประสบการณ์
เออ
ก็คิดว่าใช่
ไม่ต้องคิดว่าใช่ มามา
เอียง
ใช่เลยแหละ
เอามาพี่ เอามาพี่
ยาเสียไปให้อีสาม อีสามกินเบิร์ดนี่บอกว่าเจ้า
อ๋อไปแล้ว
เออดำเนินการเอา
ให้เฝ้าอย่างอื่นได้เฝ้าได้เด้ออย่าเฝ้าเงินนะขอร้อง
สิเฝ้าเฮือนอยู่นี่ล่ะ
เอาไปเอาบุญ เด้คนเฝ้าอะผู้ใดกล้าเข้ามาอุ้ย
เฮ้ยบ่ได้ว่าเด้อบ่ได้ว่าเด้อ
ไปไม่ยังไปไม่ยัง
ปากกาเนี่ยใส่กระไอ้กระเป๋าไว้ไหม
ช่วยช่วยเอาเอาช่วยช่วย
พี่มากินน้ำดอก
เอา
บ่บ่อยาก
อ้าปากคืออยากแท้ไม่ยังมันคือมาปังเดียดแท้ช่วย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 เอา
ช่วยด้วย
โอ้ย
ไก่อยากกันแค่ยังไป
ยังบ่ฝันอยู่จ้ะ
ดีนะแต่เขาถามเจ้าว่าเจ้ายังบ่ฝันคันถามข้อยข้อยสิตอบว่าข้อยทันได้นอนอยู่แหม
เอาไปที่หลัง
ไปว่ะ
เอาลุกไหมลุกไหมลุกไหมสินอนท่าน้ำไผน้ำ
น้ำน้ำไผ
วิ่งน้ำวิ่งบ่บ่รู้เรื่อง
ว่าแม่หน่อยถือมาอยู่ได้ไผกินน้ำ
บ่แม่นน้ำตั้งอยู่นี่ไหม
นั่นแหละแม่หน่อยยังไม่เปิดอยู่เลยพระเอกบอก
น้ำมันอยู่ไหม
น้ำอยู่นี่ละน้ำข่อยนี่ละ
บ่ข้อยบ่ได้ย้านว่ายาเสน่ห์เออ
โอ้ยช่องโลกหมด
เออ แล้วจ่อยลงเนาะซอท่านี้
เออ เธอ เธอ เธอตอบแชทเพจนะ
อันนี้มันคืออ้วนวะ
ไปไปไปเร็วๆ
เมีย เมียปาอำนาจ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง คุยกันบ่ได้ อ้าว พอ ไปแม่ ไล่ได้นี่ <laughs> บ่ไล่ได้นี่
เช้าเดียว
โอเคนะครับผมคลิป <coughs>
ไอ้กุ้งย่างหนีจากเฮียนโด
เออ สินอนเฝ้านอนกินอยู่นี่ล่ะเอาปากกาปากกาปากกา
เป่าบักกอกไว้
พอประกอบอะไรเนี่ยสามหน่วยอยู่
บักคอสับ
ปากกาหมอนหมอนปากกาใส่กระเป๋าไว้เดี๋ยวมันยากหาอีก นี่อีกแท่งหนึ่งนี่ นี่มาข้อนี่
จืด
บ่แม่นปากกา
ปากกามันจืด
ทิมมาข้อเพิ่นว่า มากอกโดยชัดๆ
พอบักคออยู่ทั้งหลัง ทั้งหลังเจ้า
ไปเบิดแล้วเราก็กินนะบัดนี้พี่น้องเอ้ย。